ไม่มีอาหารเลยอะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วละ่ะทำไมถึงมีเสียงล้ออะฉันกำลังไปแล้วดูเหมือนว่าไม่ค่อนต้องการความช่วยเหลือจากฉันละ่ะย่าดำเสียงนี้ได้หล้านลักย่ามาแล้วย่าจะมาช่วยล้านเองทำไมทุกคนอะเชื่อลานานขนาดนี้หนูหิวเพราะงั้นเรามาเิ่นฉลันกันเถอะ ดีต้อนรับเข้าสู่มันติดดูเราจะเริ่มจากอะไรง่ายๆทำแพนเค้กสสนอร่อยให้หนู่นนอยนะแพนเค้กนั่นเหรอย่าทำได้ทั้งชีวิตย่าทำแพนเค้กมามากมายนะไม่ท้วนย่าจำสูตรของมันได้ขึ้นใจเลยละก่อนอื่นเธอต้องผสมแป้งกับนมจากนั้นก็ตอกไข่ลงไปแซกเธอกำลังลาลายลิล่ะทำตามย่าสิอย่าพูดยังไงนะฮะ ฉันไม่โถือยอยู่ก่อนอื่นก็เทแป้งลงไปยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ย,ยิ่งดีอะเจอาเจ้เออใช่ชแล้วมันไม่งา่ายเลยจัดการกับแป้งนะต่อไปก็ไข่แล้วก็ห้ามลืมใส่นมด้วยนะใส่ลงไปเลยคุณย่าสอนฉันไว้อย่างนั้นแหละว,ว้าคุณยา่าแป้งของย่าน่ากินมากเลยอะ ช่แล้วมันจะกลายเป็นแพนเค้กที่สุดอร่อยเลยละ่ะให้ตายเถอะฉันทำาม่ลงไปเนี่ยมันเป็นความผิดของคนย่าเลยท,เทําฉันเสียสมาธิททีหมดเลยจนแทนนมจนล้อนน่ะแต่ไม่เป็นไรฉันคิดว่าหลังจากตีแป้งเข้ากันทุกอย่างจะเรียบร้อยดีแปลกจังเลยเออให้ต hey, ายเถอะมันติดอยู่ในแป้องอะแล้วเข้าออกสิเออฉันคิดว่ามันหักแล้วละ่ะเออไม่นะมันติดอยู่ในแป้องอะ โอ้ให้ตายเหมือนมันจะติดอยู่ในแป้งตลอดไปเลยอ่ะใ <laughs> ช่แซกเธอทำอาหารได้เสียงดังมากเลยเธอต้องทำแพนเค้กด้วยความรักสิตอนนี้ยาก,กไม่มีคู่แข่งแล้วละ่ะดูสิว่ามันสวยขนาดไหนดูใกล้ๆนะแน่นอนสิแพนเค้กต้องราดด้วยน้ำเชื่อมเมเปิ้ลจนจะอร่อยมากขึ้นละ่ะเนยสักชิ้นก็ไม่เสียหายนะ ของขยาออกมาดูไม่เลวเลยแต่มันน่าเบื่อเกินไปอํะทำไมไม่ทำแพนเค้กให้มีสีสันมากกว่านี้ล่ะมันจะได้ดูดีมากขึ้นไงล่ะ <Wow. S 1> พร้อมแล้วงั้นก็มาทำกันเลยแล้วก็เธอยังสามารถทำแพนเค้กเป็นต,ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักได้ด้วยมันจะออกมาทั้งสนุกอร่อยไม่ลืมเลย แพนเค้กสวยๆแบบเนี้ยทำให้เธอประทับใจสุดๆแน่นอนอสวยจังเลยมากลับด้านกันเถอะแบบนี้แหละสวยมากเออแพนเค้กของทุกคนออกมาสวยสุดๆเลยแล้วฉันทำไงดีอ่ะจริงด้วยทำไมต้องทำแพนเค้กจากแป้งล่ะถ้าสามารถใช้อะไรที่มาอยู่ในนี้ก็ได้ ตัขนมปังเป็นกลมๆด้วยใช้ถ้วยช่วยแล้วก็เพื่อให้รสชาติดีขึ้นเธอต้องเพิ่มวิปครีมด้วยนะและอย่าลืมเพิ่มสีสันลงไปนิดหน่อยเหละแพนเค้กิงอร่อยมากขึ้นเหละดูสิแล้วก็สุดท้ายก็แค่ใส่ใส่ลงลงไป เค้กได้เวลาเลิกพูดชนะแล้วล่ะว,ว้าวไม่คิดว่าแพนเค้กหลากหลายขนาดนี้เนี่ยมาเล่าเรื่องของไซด์ดีกว่าฉันหวังม่าจะอร่อยนะแม้ว่ามันจะค่อนข้างปแปลกๆอะแต่ก็มีแล้วนี่งั้นก็มาเล่าอันต่อไปดีกว่าแล้วสุดประหลาดสีน้เงินนี่คืออะไรแพนเค้กนั่นเหรอแต่รสชออาติเป็นไงนะ โอ้ฉันชอบมันสุดๆเลยครั้งนี้พวกเขาพยายามเพ่อฉันเต็มที่เลยละ่ะเหลืออีกจานเดียวแล้วสินะคุณย่าไม่ทำใย้ผมผิดหวังนะม,มันงดงามมากรสชาติวัยเด็กของฉันคุณย่ารู้วิธีการทำแพนเค้กที่อร่อยที่สุดด้วยละ่ะดังนั้นชนะรอบนี้ของคุณย่าละ้ะเย่ไม่ต้องกังวลน,นะสักวันหนต้องโชคดีบ้าง ทุกคนพร้อมสับรอบที่สองหรือยังงั้นทำช็อกโกแลตลอนให้หน่อยนะไม่มีปัญหาง่ายมากเลยในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกันฉันขอพเพิ่มกับน,นูเทลล่าก่อนนะแ็คทำไมละอายใจบ้างเหรอ,อย่าต้องการนูเทลล่าในพัฟช็อกโกแลตลอนให้เค้นนะย่าวางแผนชิสระรอบนี้ด้วยละ่ะในการทำนี้ฉันต้องใส่นูเทลล่ากับน,นมแล้วก็คนด้วยไฟอุ่นๆแล้วก็แน่นนอนคนให้เข้ากัน แบบนี้เลยอืมกินน่ากินมากเลยโอ้ใช่กินมันยอดเยี่ยมมากเลยงั้นก็ถึงเวลาให้ฉันต้องเริ่มทำแล้วแต่ดูเหมือนว่าฉันเปิดนมไม่ออกออกสิไม่ตอนนี้ฉันตัวเต็มไปด้วยนมเลยอ่ะงั้นฉันต้องชินนะเพืไม่ให้เป็นการสียสระที่ไร้ไประโยชน์ของการทำครั้งนี้ฉันจะใช้ช็อกแลตที่ทุกคนบนโลกนี้ต้องชอบแน่นอน มันจะไม่ทำให้ฉันเสียหน้าแน่นอนดูและเรียนรู้นะช็อกโกแลตอนเป็นเครื่องดื่มที่โบราณมากทุกวันนี้เขาเสิร์ฟช็อกโกแลตแยกต่างหากละและยังอร่อยกว่าเดิมด้วยฉันรู้รูปแบบที่สุดยอดเยี่ยมในการเสิร์ฟช็อกโกแลตละเพียงแค่ต้องทำเป็นรูปร่างของรูปบอลน,นะเพราะวิธีนี้มันดูสวยงามขึ้นเยอะเลยจากนั้นฉันก็เทผงโกโก้ลงไปเพื่อให้รสชาติมันดียิ่งขึ้น และแน่นอนเพิ่มสีสันและก็หน้าตาที่สวยงามด้วยมาร์ชเมลโล่มันสวยมากเลยปิดไว้เป็นไงมันต้องเข้ากังก่งเทศกาลคริสต์มาสแน่นอนตกแต่งลงไปอีกตอนนี้เธอก็เทน,นมร้อนใส่แก้วได้แล้วเพื่อที่ใส่ลูกบอลลงไปหนึ่งลูกไนงะแล้วมันก็กลายเป็นช็อกโกแลตร้อนทันทีเลยโอ้หลานซากมึงยา่าไม่ชอบแบบนั้นหรอ เธอต้องชอบแบบไหนมากกว่าเธอชอบโกโก้หอมไหมและก็ช็อกโกแลตร้อนฉันก็ชอบเหมือนกันหยุดนะแซกกินอะไรเนี่ยมันไม่หมดแล้วล่ะโอ้ไม่เนะทำยังไงดีเอ้ไม่ทำไมมันแ็งจังเลยอะจะทำยังไงดีเนี่ยโอ้ไม่ฉันบอกงว่าเคจะชอบแบบนี้นะยังไงยังไงแซกเธอทำมันลงไปเนี่ยมันดูไม่เหมือนโกโก้หรือช็อกโกแลตร้อเลยซักนิด ถามจริงมันแค่ชกโกแลตแท่งอะอไม่ได้เลยจริงๆมาดูกันดีกว่าว่าคุณย่าสุธิรักทำอะไรให้ฉันอืมย่าทำโกโก้กกโฮมเมดอร่อยจังเลยยังมีคุกกี้ด้วยที่เหลือก็แค่ลองแก้วสุดวาวของเชฟทินนะลึกบอลน,นี้แน่นอนว่ามันสนุกกว่าคนาอื่นเยอะเลยว้าว ช็อกแลนร้อนเธอเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยล่ะโอ้เจ๋งจังเลยดูตอนที่มันละลายสินี่มันคือช็อกแลนจริงๆเหรอมันร้องกันเธอะโอ้นี่มันเยี่ยมไปเลยผู้ชนะของรอบนี้ชัดเจนเลยทินนะผู้ชนะ,ะมันชัดอยู่แล้วว่าฉันเป็นมืออาชีพคนเดียวนี่ รอบนี้ฉันอยากกินเค,ค้กทั้งใหญ่แล้วก็อร่อยด้วยนะฉันทำเค,ค้กเก่งมากเลยละ่ะเออง่ายมากฉันจัดการได้แน,น่นอนดีนะที่ย่ารู้ว่าลายของย่าชอบอะไรนะย่าจะทำเค,ค้กที่เคสชอบที่สุดให้ได้และย่าจะทำมันเป็นรูปหัวใจมันทั้งสวยแล้วมันก็น่ารักด้วยละ่ะ จากนั้นก็ทาครีมให้ทั่วมันต้องทาให้ติดกันแบบนี้เลยด้วยครีมถ้าใส่ครีมน้อยเกินไปมันก็จะไม่อร่อยเนอะดังนั้นเธอต้องทาครีมให้ทั่วทุกตารางนิ้วและคนกินต้องชอบแน่นอนจากนั้นก็มาเกลี่ยให้มันเท่าๆกันพร้อมแล้วอดีจังเลย แล้วก็มาตกแต่งเค้กด้วยเบอร์รี่สดๆนะ <g ül> <g ül> ก่อนอื่นเธอต้องตัดใบมันออกก่อนจากนั้นก็แปะที่เค้กผลไม้เบอร์รี่ทำให้เค้กดูมีมิติมากขึ้นและแน่น,นอนมันทำให้ตัวสวยขึ้นด้วย <g ül> มันซสส้ำรากจำเจมากตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีการทำเค้กสันอร่อยต้องทำยังไงละ่ะ <g ül> แต่ในขณะเดียวกัน <g ül> ก่อนอื่นต้องแบ่งเค้กกเป็นสส่วน จากนั้นก็ตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกพร้อมแล้วตอนนี้เธอก็ทำวิธีตามเดียวกันกับคุณย่าไม่นานหรอกนะหลังนะลจากเค้กแต่ละชิ้นถูกทาด้วยครีมก็ถึงเวลากับด้านมัน้นตอนนี้เค้กใส่รุ้งของเราก็พร้อมแล้วล่ะจากนั้นเราก็ตกแต่งด้วยสีของสายรุง้งฉันแน่ใจว่าเค้กยังไม่เคยลองเค้กสายรุ้งแน่นน่ ก็กบจะพรอมทุกอย่างแล้วล่ะที่เหลือกแค่เกลี่ยครีมให้เรียบแล้วเพิ่มดีเทลลงไปเช่นและแล้วก็ใส่รูงที่มีหน้าตาก็ดูวสวยงามขึม้นแบบนี้ล่ะและสามารถเพิ่มแมงเล็กๆล,ลงไปด้วยนะแล้วก็เป็นไงล่ะทำไมต้องละเมียรละไมขนาดนั้นด้วยมันเป็นเค้กอย่างนงงก็ต้องกินแค่ทาครีมเยอะก็พอ ไข่ไข่ก็ชอบอโอ้โหดูเค,ค้กของคุณย่าอัลทีหน่ดิดีกว่าฉันเยอะเลยฉันต้องแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ก่อนอื่นต้องลายช็อกโกแลตสีชมพูหวังว่ามันจะทันนะเรียบร้อยโอ้อร่อยจังดีมากเลยจากนั้นก็ถึงเวลาที่เทช็อกโกแลตลงไปบนเค,ค้กแล้วแต่เธอต้องใช้ตัวพิเศษช่วยนะมันจะสวยยิ่งขึ้นนะ แล้วก็อย่าลืมสายลงด้วยนะเป็นไงดูสิมันสวยใช่ไหมแล้วก็เป็นไงสวยมากเลยใช่มันดีมากเลยแซกใช่ครั้งนี้ทุกคนทำได้ดีมากเลยฉันไม่รู้ได้ซ้ำตัง้งเล่าจากตรงไหนดีงั้นก็มาเริ่มสักคของดีน่น่าังสรรมันน่ารักมากเลยอร่อยนะแต่บางอย่างหายไปอะ คุณย่าฉันวังว่าฉันจะชอบคุณย่มากกว่านะอืมอร่อยแต่บางอย่างขาดหายไปเหมือนกันแซกอย่างน้อยเธอก็ทำเค้กได้สมบูรณ์แบบมั้งแน่นอนว่าหนูค่อนข้างธรรมดาแต่บางทีหน้าตาจะไม่ใช่ทุกสิ่งกนได้อืมกินดีจังเลยอืมนี่แหละที่ฉันบอก ฉันไม่ได้ชิมเค,ค้กเท่เาไแบบนี้มานานแล้วแซกินดีด้วยนะครั้งนี้เชิชนะ阿拉ในที่สุดฉันเคิดววาอยู่แล้วฉันดีใจสุดๆเลยโอ้โหดูเค,ค้กสิแต่มีอะไรอยู่ด้านบนด้วยล่ะไหนอ๋อฉันไม่รู้เลยว่าเขาแขวนอะไรอยู่และเธอมีอะไรล่ะว้าวเป็นน่ารักสวยจังเลยและยังเป็นสีทองด้วยฉันสงสัสยจะว่าอะไรอยู่ข้างใน ฉันจะทุบมันแล้วนะด้วยไม้ตีนี่เลยตีโอ้โหเหรียญสวยๆระยะมงกุฎด,ด้วยเหรียญสีทองแสนอร่อยฉันเลยแล้วฉันตกแต่งเค้กด้วยเหรียญทองและก็เพชรมันจะเป็นเค้กของที่สวยงามที่สุดเอาล่ะนะแปะเหรียญทองไว้อย่างนี้แล้วก็เพชรด,ด้วย แล้วก็มองก่นเจ้าหญิงด้านบนไม่อะมาใส่เองดีกว่าใช่ไหมแลวตอนนี้มันก็เจ๋งมากเลยภาพลักษณ์ของฉันเข้ากับเค้กสุดๆเลยเออมเป็นอะไรอะออมมีกลิ่นเหม็นๆขยะขยะแขยงหน้ารังเกียจจังเลยเออไม่นะฉันจะอ้วกเลยไม่อยากจับเลยเออไม่นะนี่ฉันต้องมีเค้กลดขยะเอเนี่นี่อย่าทท้งขยะบนเค้กของฉันสิ ไม่นะนี่มันน่ารังเกียจสุดๆเลยอ่หน้ากุหนอนหน้าขยักขยังสุดๆแล้วก็ชีสเม็นๆน,นิดด้วยเอ๊แยส่สุดๆเลยฝันหลายชัดๆเอามิวให้ห่างจากฉันดีกว่าแล้วนี่เค้กสุดเจนของฉันงั้นก็มาดูผลงานของฉันชัดๆแล้วพวกเธอชอบไหมเดี๋ยวเค้กเหป็นๆน,นี่สิแต่มันน่ารักมากฉันต้องกินมันอย่างน้อยสักชิน้นแล้วก็ ไม่ฉันทำไม่ได้ไม่ไม่ได้อีไม่ใช่ต้าสงสารจังโอ๋ฉันจะกินได้ความเต็มใจเลยของฉันกินน่าอร่อยจังเลยแล้วมันก็อร่อยจังเลยอ๋อมันคือจ๊บจ๊บสีทองแล้วเธอละ่ะฉันมีขนมปังปิ้งไหมเซ็งจังกินให้อร่อยนะอืม ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะฉันตัดเค้กนี้เป็นสี่เหลี่ยมจากนั้นก้าขนมปังปิ้งมาหั่นเป็นชิ้นๆตัดขอบออกจากนั้นฉันจะหั่นเป็นเส้นๆแล้วตกแต่งเค้กของฉันด้วยขนมปังปิ้งให้สวยงามใช่มันดูไม่น่ากินเท่าไหร่แต่มันเป็นบ้านที่เจ๋งมากเลยล่ะอ๋ฉันชอบมันสวยมากเธอคิดว่างไง ่ใชมก็พอดูได้ดูสิวฉันกำลังจะทำอะไรแว่นตามะไม้ตีให้แตกแ้วก็ตีจ๊บจุ๊บของฉันไปนเลยโอ้เยี่ยมเลยตอนนี้จ๊บจุ๊บสีทองของฉันแตกเป็นชิ้นๆแล้วล่ะขอบคุณจากนั้นชืน่อุ่จุบจุ๊บสีทองนี้แล้วให้มันเป็นคาราเมลสีทอง ดูสิสวยมากเลยใช่ไหมฉันจะวาดเพชรสีทองออกมาด้วยสวยงามมากแบบนี้ฉันตกแต่งเค้กของฉันด้วยฉันตกแต่งเค้กด้วยเพชรมงกุฎแล้วก็เพชรทองอีกอันสวยมากเลยละ่ะแล้วก็ลอยด้วยกากเพชรสีเงินและสีทองตอนนี้ฉันมีเค้กะดับเจ้าหญิงอีกแล้วเป็นเค้ที่อลังการมากเลยใช่ไหมใมันสวยมากเลยฉันว่า เค้กของฉันสวยกว่ามันออกมาเป็นบ้านให้สวยมากเธอชอบไหมเค้กสุดไฮโซของฉันสวยมากเลยใช่ไหมฉันอยากกินมันสักคำแล้วล่ะเริ่มจากตรงนี้ด้วยช้อนทองคำแท้อันนี้อืมอร่อยจังเลยอร่อยมากเลยฉันก็อยากจะลองนะแต่ฉันไม่อยากกินเค้กขนมปังไม่ไหม้แบบนี้เออล่ะมาลองกัน เอาจังมันเหมือนสกัดเป็นเคอร์ดิซ้มโอ้ฟันของฉันฮ่าฮ่าตลกจริงๆเลยเค้กมันฝรั่งดิบเหรอแล้วจะเอามาตกแต่งเค้กได้ยังไงกันฉันไม่เข้าใจว้าวสกีเตอร์ดูสิฉันมีเครื่องสกีเตอร์อันเป็นล่มเลยแล้วฉันจะกดปุ่มแล้วฉันก็ได้ลูกว่สกีเตอร์อันหนึ่งมันออกมาแค่อันเดียวแต่ก็ อร่อยจังเลยโอ้นึกออกแล้วเจ้าเค้กมาวางไว้ในเครื่องทำสกิโต้แล้วก็กดปุ่มโอ้น่าก,กว่าดิ่เม็ดเดียวเหรอฉันต้องกดมากกว่านี้ละมัง้งอืมกดหนึ่งครั้งได้หนึ่งสกิโต้จะนจะกดอีกมากอีกกว่านี้โอ้ไม่นะฉันทำมันเสียแล้วมัง้งแต่ดูสิมันออกมาเยอะมากเลย โอ้เจ๋งจริงเลยฉันกินมันได้มือเต็มมือเลยโอ้เยอะจังเลยฉันโชคดีมากเลยครั้งนี้น่ากินจังเลยดูสิฉันไม่แค็งสกิโต้สุดเจ๋งฉันจะเอามันออกมาแล้ววะระวังดูหน้าตาของมันสิออมฉันมีมันฝรั่งอะและฉันคิดเลยอันน่าสนใจออกมาแล้วล่ะฉันขอสีทาแล้วไหมคะนี่แหละที่ฉันต้องการฉันทาสีมันฝรั่งด้วยพวกมัน ฉันทาสีแดงให้ทั่วเลยจากนั้นฉันก็ทาได้สีขาวดูสีมันเหมือนสกีเทอร์อันใหญ่เลยล่ะตอนนี้ตานก็เต็มไปด้วยเหมือนฟรั่งสกีเทอร์อันยักษ์ที่เหลือแค่มาวางบนเค้กมันก็ออกมาสวยงามแล้วล่ะโอ้ดูสิเจ๋งของใครดีกว่าของฉันสิแน่นอนเลือเค้กมาฝรั่งสกีเทอร์ของฉันสิ ดูของฉันสิมันเจ๋งมากเลยแล้วฉันจะตัดมันเดี๋ยวนี้มากินกันเลยดูสิมันน่ากินสุดๆเค้กนี้อร่อยมากเลยอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อเลยสเกลนี่มันยอดเยี่ยมมากฉันก็อยากกินแต่ว่าเค้งนี่มันสวยนะแต่ฉันไม่คิดว่าจะอร่อยอะเพราะฉันรู้ด้วยนี่ว่ามันคือมันฝรั่งดิบ อ้ให้ตายแข่งมากเลยแล้วก็ไม่อร่อยเลยล่ะน่าคยดแค่แหะเออสั่งฉันอร่อยนะพ่อบ้าบ้าสีเงินว้าวฉันชอบจังเลยฉันได้บะหมี่แล้วแต่จริงๆมันก็อร่อยออกฉันตกแต่งแคกของฉันด้วยบะหมี่นี่แหละเธอมีความสุขกับบะหมี่ของเธอเหรอเนี่ยโอเคงั้นก็พ่อบ้าบ้าสีเงิน ฉันจะห่อเค,ค้กทั้งหมดด้วยมาฝรั่งเศสรอร่อยนี้อืมดีมากเลยทั้งสวยและก็น่ากินด้วยละ่ะจากนั้นฉันก็จะเป่าลูกปองสีเงินเลือกใหญ่ว้าวสวยจังเลยใช่แล้วนี่แหละฉันต้องการใหญ่จังสวยจังเลยดูนะว่าฉันทำอะไร บะหมีมันก็อร่อยพออยูแล้วแต่ฉันจะหักมันเป็นชิ้นเล็กๆใช่แล้วมันกลายเป็นสปริงเกิลแสนอร่อยฉันตกแต่งเค้กของฉันได้วิธีนี้ฉันคิดว่ามันควรจะออกมาอร่อยนะแต่งจังเลยฉันคิดว่ามันดีมากนี่แหละวิธีที่ฉันจะตกแต่งเค้กของฉันออกมาดีมากเลยและฉันก็จะขุดตรงกลางเล็กน้อย แน่นอนว่าคนลองดูด้วยละ่ะแล้วก็ตอนนี้ฉันถากว่ามีใส่ลงไปตรงกลางมันจะออกมาอร่อยอย่างแน่นอนใส่น้ำร้อนลงไปด้วยมันน่าจะได้ผลทีเดียวนะบะหมี่ร้อนๆหอมจังเลยของฉันดีที่สุดเลยใช่ไหมไม่ใช่ของฉันต้องหาก ดูผลงานชิ้นเอกของฉันสิฉันจะลองมันเลยนะอืมอร่อยจังเลยรันันไมิธันดดามันออกมาดูดีมากแล้วก็อร่อยด้วยฉันกินให้หมดเลยเจ๋งจังเลยอะไรนะเออมันน่าทึจะแยงมากเลยมาดูเค้งของฉันดีกว่าสตัดลออกมาเป็นชิ้นหนึ่งน่าแหละค่อยค้อยโอ้ออไม่นะลูกโป่งของฉันแตก แงจังเลยแต่ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงอืมคิดว่าจะอร่อยนะอืมอร่อยดีมากเลยนี่มันน่าเหลืชื่อสุดๆนี่มันรสชาติดีมาก subscribe ช่องมดดิดูเธอจะไม่พลาดชา l l e จสนุกๆและตลกแบบนี้แล้วเจอกันใหม่นะ